สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สุดมั่ว ทนายดังแนะนำฟ้องกระทรวงการคลัง นำเข้าข้อมูลเท็จได้ ทำคนวืด ห้าพัน บาท จากที่มีเหตุการณ์ประชาชนจำนวนมาก ร้องเรียนว่าถูกระบบ เอ ไอ ของเงินเยียวยา ห้าพัน บาทตัดสิทธิ์ โดยได้แจ้งว่าเป็นเกษตรกร เป็นนักศึกษา ทั้งที่ตนเองนั้นทำอาชีพค้าขาย อาชีพอิสระ ทำให้หลายๆคนถูกตัดสิทธิ์แบบงงๆ โดยทางด้านกระทรวงการคลัง ได้อนุญาตให้คนเหล่านี้ เตรียมตัวยื่นอุทธรณ์ ลงทะเบียนใหม่ได้ หลังจากตรวจสอบการลงทะเบียนทั้งหมดสิ้นสุดลงแล้วในรอบแรกซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนหลายๆคนถึงกับไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยทางด้านของทนายณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้แนะนำหากโดนแบบนี้ ผ่านทางรายการวิทยุ คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ว่า เงินจำนวนนี้เป็นเงินที่รัฐบาล กู้มา หนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท เพื่อลดทอนความเดือดร้อนของประชาชนในประเทศไทย และไม่ทราบว่ากระทรวงการคลังคิดได้อย่างไรที่ให้ เอ ไอ มาตรวจสอบ และได้แนะนำว่าหากคนที่ลงทะเบียนถูกขึ้นชื่อว่าเป็นชาวนา เป็นเกษตรกร ทั้งที่ไม่ได้เป็นแสดงว่าหลวงทำข้อมูลผิด ก็เท่ากับว่าต้องรับผิดพรบคอม เนื่องจากในช่วงแรก ทางด้านของโฆษกสบค บอกเองว่าลงข้อมูลเท็จ จะโดนดำเนินคดี และทำไมกระทรวงการคลังลงข้อมูลเท็จ ถึงจะไม่โดนได้ยังไง ทนายณรงค์เผยว่า เงินตัวนี้มาจากพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท ซึ่งพรก.กู้เงินฉบับนี้ แบ่งออกมาเป็นเงินช่วยเหลือด้านโควิด ในการให้เงินกระทรวงสาธารณสุขออกมาตรการป้องกันโควิด หกแสนล้าน ช่วยเหลือเกษตรกร หกแสนล้าน เยียวยา หกแสนล้านในก้อนเดียวกัน ฉะนั้นเงิน ห้าพัน บาท ที่ดูเหมือนเป็นเงินรัฐบาลแจกฟรี จริงๆคือเงินกู้เอามาแจกให้กับประชาชน เพื่อลดทอนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ส่วนระบบในการที่จะเยียวยากระทรวงการคลัง ไม่ทราบว่าคิดได้ยังไง จะต้องใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาตรวจสอบ ซึ่ง เอ ไอ ที่ว่านี้ ภาษาที่ฟังง่ายๆคือปัญญาประดิษฐ์ แล้วปัญญาประดิษฐ์ที่ว่าถ้าเป็น เอ ไอ จริงๆมันจะต้องคิดเองเป็น มันจะต้องแยกได้ว่า คนนี้เป็นนักศึกษา คนนี้เป็นชาวนา คนนี้เป็นพ่อค้าแม่ค้า ไม่ใช่ว่ามั่วมาแบบนี้ ที่บ้านไม่เคยมีใครเป็นเกษตรกร พอไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันปุ๊บ เป็นชาวนาทันที แสดงว่าระบบ เอ ไอ ตัวนี้เป็น เอ ไอ ที่ไม่เป็น เอ ไอ เป็นแค่โปรแกรมที่ไม่ได้มีความสลับซับซ้อน กระทรวงการคลังบอกว่าใช้ทีมงานจาก Google ประเทศสิงคโปร์ แต่ก็ไม่ทราบว่าเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนด หรือวางให้ เอ ไอ เป็นยังไงบ้าง ความผิดพลาดตัวนี้ถ้าดูเผินๆ ก็เป็นข้อแก้ตัวที่ดี ซึ่งเขาบอกว่าเป็นข้อมูลของปี หกสอง แสดงว่าที่ผ่านมาในอดีตมีคนทำข้อมูลเท็จส่งกระทรวงเกษตร ฉะนั้นในกรณีแบบนี้เลยแนะนำให้คนที่ลงชื่อดำเนินคดีกับกระทรวงการคลังก็ได้ ฟ้องเลยนำเข้าข้อมูลเท็จ เมื่อหลวงทำข้อมูลผิด หลวงก็ต้องรับผิด พรบคอม โฆษกสบคบอกลงข้อมูลเท็จ จะโดนดำเนินคดี แล้วถ้ากระทรวงการคลังลงข้อมูลเท็จแบบนี้ จะไม่โดนได้ไง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตรวจสอบ เชื่ออย่างหนึ่งว่ากระบวนการตัวนี้พอเสร็จ ถ้าไม่มีพรกฉุกเฉิน ผมบอกเลยว่ากระทรวงการคลังโดนฟ้องแหลกแน่ แล้วที่บอกว่าคนที่ถูกตัดสิทธิ์รอบแรกสามารถอุทธรณ์ได้นั้น จริงๆแล้วเรื่องการสอบขั้นตอนทางคดีปกครอง เอกสารที่หน่วยงานออกมา มีคุณมีโทษ คนที่ได้โทษเขามีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองได้อยู่แล้ว คือไม่ต้องมาบอกว่าให้อุทธรณ์ จริงๆประชาชนมีสิทธิ์ฟ้องคุณต่อศาลปกครองได้อยู่แล้ว และเขาก็ได้เตรียมจะฟ้องอยู่แล้ว แค่มาบอกว่าให้อุทธรณ์ได้ คำถามที่ตามมาต่อให้เปิดช่องให้อุทธรณ์ได้ คณะกรรมการกลั่นกรองที่จะเข้ามาดูแลอุทธรณ์ มีคนทำงานหรือเปล่า ง่ายๆสมมุติมีคนอุทธรณ์เข้ามาสองล้านคน คุณจะตอบเขาไหวไหม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม และ Bright ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ